สวัสดีครับ คงไม่มีคอนเทนต์ไหนที่จะเหมาะกับการเอามาเปิดหัวต้อนรับปีใหม่ มากกว่าคอนเทนต์ของแก๊งนี้แล้วล่ะครับ เพราะ Bloodline คือแก๊งที่ยืนหนึ่งในชั่วโมงนี้อย่างแท้จริง จริงๆก็ยืนหนึ่งมานานแล้วเนาะ คือยืนนานจนน่าจะเมื่อยแล้วเนี่ย ก็ยังไม่มีใครที่สามารถโค่นล้มพวกเขาได้เลย สิ่งที่ง่ายและชัดเจนที่สุดที่พิสูจน์ได้ว่า Bloodline คือแก๊งที่ยิ่งใหญ่เกรียงไกรชนิดหาใครมาเทียบเคียงได้ยากมาก ก็คือเรื่องของการครองแชมป์ครับ เพราะไม่ใช่แค่สมาชิกภายในแก๊งจะเป็นแชมป์กันแบบถ้วนหน้า แบบที่แก๊งใหญ่ๆหลายแก๊งในอดีตต่างก็เคยเป็นมาก่อน แต่แชมป์ที่แก๊ง Bloodline ได้มาไว้ในครอบครองเนี่ยเป็นดับเบิลแชมป์ล้วนๆด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็นแชมป์โลกหรือว่าแชมป์แท็กทีม แถมระยะเวลาที่ครอบครองเอาไว้ก็ไม่ใช่แค่ช่วงสั้นๆซะด้วย เพราะครองกันแบบยาวนานข้ามปีเลยทีเดียว จนทำให้ Bloodline เนี่ยทำลายสถิติต่างๆเป็นว่าเล่นเลยล่ะครับ คือถ้าไม่แจ๋วจริงไม่มีทางทำได้แน่นอน และนี่คือ 5 สถิติที่กำลังถือครองโดยแก๊ง Bloodline The Usos คือทีมที่ครองแชมป์แท็กทีมของ SmackDown ยาวนานที่สุด The Usos ได้แชมป์แท็กทีมของ SmackDown มาครองในศึก Money in the Bank 2021 นะครับ หลังเอาชนะทีมพ่อลูก Mysterio มาได้ และจนถึงตอนเนี้ยแก๊งลูกกระแป่งของท่านก็ยังเป็นแชมป์เส้นนี้อยู่เหมือนเดิม ทำให้ The Usos กลายเป็นทีมที่ครองแชมป์แท็กทีมของ SmackDown ยาวนานที่สุดในประวัติศาสตร์ ซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่พิสูจน์ถึงความแข็งแกร่งของทั้งคู่ได้ดีทีเดียว ก่อนหน้านี้ทีมที่ครองแชมป์แท็กทีมของ SmackDown ยาวนานที่สุดก็คือ The Usos เนี่ยแหละครับ ซึ่งเจกับจิมมี่ก็จัดการทำลายสถิติเดิมของตัวเอง คือจำนวน 182 วันได้ตั้งแต่นู่นเลยครับ เมื่อวันที่ 16 มกราคม 2022 และจนถึงตอนนี้ The Usos ก็ครองแชมป์แท็กทีมของ SmackDown เกิน 500 วันเข้าไปละ ซึ่งก็ยังไม่มีแววเลยว่าทั้งคู่จะเสียแชมป์ในเร็วๆนี้ The Usos คือทีมเดียวที่เป็นทั้งแชมป์แท็กทีมของ RAW และ SmackDown ในเวลาเดียวกัน หลังครองแชมป์แท็กทีมของ SmackDown จนยิ่งใหญ่เกรียงไกร เรียกว่าครองจนทำลายสถิติต่างๆเป็นว่าเล่นไร้คู่ต่อกร The Usos ก็ได้รับคำบัญชาจากท่านให้ออกไปไล่ล่าแชมป์แท็กทีมของ RAW มาครองอีกเส้นให้จงได้ นั่นทำให้ The Usos มาปรากฏตัวในศึก RAW หลายครั้ง เพื่อข้ามฟากมาเปิดศึกกับ RK Bro ที่กำลังเป็นแชมป์แท็กทีมของค่ายแดงนั่นเองครับ และหลังจากที่มีการท้าไฝว้กันไปมา ในที่สุด The Usos ก็กระชากแชมป์แท็กทีมฝั่ง RAW มาครองได้สำเร็จ โดยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นใน SmackDown เมื่อวันที่ 20 พฤษภาคม 2022 ครับ สิ่งที่เกิดขึ้นทำให้ The Usos กลายเป็นทีมแรกและทีมเดียวจนถึงตอนนี้ ที่เป็นทั้งแชมป์แท็กทีมของ RAW และ SmackDown ในเวลาเดียวกัน ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ว่าหลังจากนี้จะมีทีมไหนทำได้หรือเปล่า พอหลังจากที่ The Usos เสียแชมป์ไปเนี่ย ก็ไม่รู้ว่าเข็มขัดจะถูกแยกออกจากกันไหม กลายเป็นแบรนด์ใครแบรนด์มันเหมือนเดิม ก็คงเป็นเรื่องที่ต้องมาตามดูกัน The Usos คือทีมที่ครองแชมป์แท็กทีมนานที่สุดในประวัติศาสตร์ ยังอยู่กันที่สถิติของ The Usos อีกข้อนะครับ ซึ่งนี่ก็คือสถิติที่ทำให้ The Usos กลายเป็นแท็กทีมที่ยืนหนึ่งในหน้าประวัติศาสตร์อย่างแท้จริง จากการที่ The Usos เป็นแชมป์แท็กทีมของ SmackDown ที่ครองแชมป์ได้ยาวนานที่สุด สิ่งนี้ก็ยังส่งผลให้เจกับจิมมี่กลายเป็นแท็กทีมที่ครองแชมป์นานที่สุดในประวัติศาสตร์ไปในตัวด้วยครับ อย่างที่บอกไว้ตั้งแต่ต้นเนาะว่า The Usos ได้แชมป์แท็กทีมของ SmackDown มาครองในศึก Money in the Bank 2021 จากนั้นทั้งคู่ก็ครองแชมป์เส้นนี้ได้แบบต่อเนื่องยาวนานเรื่อยมา จนเมื่อวันที่ 11 พฤศจิกายน 2022 ที่ผ่านมาเนี่ยแหละ The Usos ก็ทำลายสถิติการครองแชมป์แท็กทีมอันยาวนานถึง 483 วัน ที่เป็นสถิติเดิมของแก๊ง New Day ได้สำเร็จ โดยความพีคของมันก็คือ วันนั้นทั้งสองทีมมีโปรแกรมไฟกันใน SmackDown โดยมีแชมป์แท็กทีมเป็นเดิมพัน ประหนึ่งว่าแมตช์นี้มีสถิติเป็นเดิมพันไปด้วยยังไงอย่างนั้น ซึ่ง The Usos ก็เป็นฝ่ายป้องกันแชมป์เอาไว้ได้ครับ หลังจากนั้น The Usos ที่ยังมีแชมป์แท็กทีมอยู่กับตัว ก็ครองแชมป์จนทำลายสถิติ 497 วัน ที่เป็นของทีมกันลัส อดีตแชมป์แท็กทีมของ NXT UK ได้สำเร็จอีกทีมหนึ่ง ทำให้เจกับจิมมี่ก้าวขึ้นมาเป็นคู่แท็กทีมที่ครองแชมป์ยาวนานที่สุดในประวัติศาสตร์ของ WWE ได้สำเร็จ โรมันเรนคือนักมวยปล้ำที่ครองแชมป์ Universal ยาวนานที่สุด สถิติของลูกกระจอกหมดไป มาต่อกันที่ท่านผู้ยิ่งใหญ่เกรียงไกรที่สุดในแก๊ง Bloodline ไม่ใช่สิ ผู้ยิ่งใหญ่เกรียงไกรที่สุดในโลกากันดีฝ่า โดยนับตั้งแต่ return มาในศึก SummerSlam 2020 และ 7 วันต่อมาก็ก้าวขึ้นมาเป็นแชมป์ Universal ได้สำเร็จในศึก Payback หลังจากนั้นโรมันเรนก็เดินหน้าทำลายทุกสถิติจนราบเป็นหน้ากลองเลยทีเดียว จากวันนั้นจนถึงวันนี้เป็นเวลากว่า 2 ปีแล้วนะครับ ที่โรมันทำลายล้างศัตรูทุกรายที่หาญกล้าขึ้นมาท้าชิงแชมป์ Universal จนราบคาบ นั่นทำให้ท่านครองแชมป์เส้นนี้ผ่าน 800 วันเข้าไปแล้วครับ ซึ่งบอกเลยว่าหมุดหมายถัดไปอย่าง 900 วันเนี่ยคือเรื่องจิ๊บจิ๊บ ท่านสามารถผ่านไปได้สบายๆแน่นอน ไปว่ากันที่1,000 วันดีกว่า ทุกคนคิดว่าจะไปถึงไหม ซุปตาที่ถูกท่านย่ำยีตลอดเวลาที่ผ่านมาไม่ได้มีแต่เบอร์เล็กเบอร์น้อยเท่านั้นนะครับ เพราะนักมวยปล้ำเบอร์ใหญ่ชื่อชั้นดีๆอย่างจอห์นซีนาหรือว่าบร็อกเลสเนอร์ต่างก็ตกเป็นเหยื่อของท่านมาแล้วทั้งนั้น ท่านทำให้ท่านยังคงเป็นแชมป์ที่หาใครเทียบเคียงได้ยากมาก ความหวังเดียวของหมู่บ้านในตอนนี้ก็คงจะเป็นคู่ต่อสู้ของท่านใน WrestleMania ละมั้งครับ ซึ่งก็ยังไม่รู้เลยว่าเขาคนนั้นจะเป็นใคร โรมันเรนเป็นนักมวยปล้ำคนแรกและคนเดียวที่เป็นแชมป์ WWE และแชมป์ Universal ในเวลาเดียวกัน คิดจะยิ่งใหญ่มันก็ต้องไปให้สุดเนาะ ดังนั้นหลังจากที่ท่านครองแชมป์ Universal มาได้ประมาณปีครึ่ง จนเวลาเดินทางมาถึง WrestleMania ครั้งที่ 38 สมาคมก็เลยจัดอภิมหึมามหาบิ๊กแมตช์คือให้แชมป์ Universal อย่างโรมันเรนไฟกับบร็อกเลสเนอร์ที่กำลังเป็นแชมป์ WWE แบบ Winner Take All หรือใครชนะก็เอาแชมป์ทั้งหมดไปครองคนเดียวเลยละกัน ซึ่งท่านก็เอาชนะบร็อกไปได้นะครับทำให้กลายเป็นนักมวยปล้ำคนแรกและคนเดียวจนถึงตอนนี้ที่เป็นทั้งแชมป์ WWE และ Universal ในเวลาเดียวกัน หลังจากนั้นเรื่องราวที่เกิดขึ้นก็เหมือนหนังม้วนเดิม ต่างกันแค่เมื่อก่อนมีแชมป์โลกเป็นเดิมพันแค่เส้นเดียว แต่ตอนนี้เพิ่มเป็น2เส้น ซึ่งผลการปล้ำก็ยังเหมือนเดิมเปียบ คือไม่ว่าจะเจอกับผู้ท้าชิงรายไหน ท่านก็ตบคว่ำจนเกลี้ยง จนถึงตอนนี้ก็มีแนวโน้มสูงมากเลยครับ ที่ท่านจะเป็นผู้ถือแชมป์ Undisputed WWE Universal เข้าสู่ WrestleMania ครั้งที่ 39 การครองแชมป์ Universal เกิน 800 วันทำให้ท่านเป็นนักมวยปล้ำเบอร์หนึ่งของแชมป์เส้นนี้ ส่วนการครองแชมป์ WWE ที่มีประวัติความเป็นมายาวนาน ก็ทำให้ท่านถูกจารึกว่าเป็นหนึ่งในแชมป์ที่ยิ่งใหญ่ ไม่วันใดก็วันหนึ่ง ยังไงท่านก็ต้องเสียแชมป์ไปอย่างแน่นอน แต่ตอนนี้ยังดูไม่ออกเลยครับ ว่านักมวยปล้ำผู้โชคดีที่จะได้รับเกียรติครั้งใหญ่ อย่างการได้ย่ำยีท่านเป็นคนแรกในประวัติศาสตร์เนี่ย คนคนนั้นจะเป็นใคร และนี่คือ 5 สถิติที่กำลังถือครองโดยแก๊ง Bloodline มีข้อมูลผิดพลาดยังไงขออภัยด้วยนะครับ ก็อย่างที่บอกนะ ว่ามันไม่มีคอนเทนต์ไหนที่จะเหมาะเอามาเปิดหัวปีใหม่เท่ากับอันนี้แล้ว ประมาณว่าเอาท่านมาเจิมซะหน่อย ปีนี้จะได้เฮงๆรวยๆ ยิ่งใหญ่เกรียงไกรเหมือนกับท่านบ้างอะนะ วันนี้ก็ยังเป็นช่วงหยุดยาวอยู่เนาะ ใครที่ต้องเดินทางไปไหนมาไหนก็ขอให้ปลอดภัยไร้อุบัติเหตุนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ